ตรงนี้จะไขว้ไว้นะครับไขว้ไว้นะครับเอาฝั่งนี้ไปไขว้ฝั่งนู้นเอาฝั่งนู้นมาไขว้ฝั่งนี้นะครับมันจะโซ่มันจะแน่นนะครับแล้วก็มันจะไม่หลุด สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำโซ่กันลื่น สำหรับรถมอเตอร์ไซค์กันนะครับ ปกติเนี่ยผมจะทำขายอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับอยากทำเองก็สามารถทำได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการทำง่ายๆนะครับ ผมจะใช้โซ่ขนาด3มิลนะครับโซ่ขนาดเล็กขนาด3มิล ถ้าโซ่ใหญ่เกินไปเนี่ยมันจะไปติดกับ สวิงอาร์มของรถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับมันจะติดกับสวิงอาร์มนะครับใช้โซ่ขนาดเล็กสุดนะครับ โลนึงก็ประมาณ100กว่าบาทนะครับก็โลละ100กว่าบาท จะใช้ หนึ่งเส้นเนี่ยมันจะใช้อยู่ประมาณโลกว่านะครับประมาณโล3ขีดนะครับ เอาละก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้องมาทำการตัดนะครับตัดโซ่นะครับตัดโซ่ให้เป็นเส้นๆนะครับผมจะใช้อยู่ทั้งหมด18เส้นนะครับนี่โซ่ที่คั่นนะครับโซ่คั่น จะใช้ทั้งหมด18เส้นนะครับยาวไปถึงนู้นเลย18เส้นทีนี้แต่ละเส้นเนี่ยมันก็จะ ยาวขนาด แต่ละเส้นเนี่ยมันจะยาวขนาด11ข้อนะครับ มีทั้งหมด11ข้อนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับมีทั้งหมด11ข้อ แต่ละข้อเนี่ยมันจะห่างกันประมาณ4นะครับ4ข้อนะครับเนี่ยแต่ละเส้นเนี่ยห่างกัน4ข้อนะครับ1 2 3 4นะครับ4ข้อแล้วก็มัดนะครับ4ข้อแล้วก็มัดนะครับ ทีนี้รอยต่อนะครับตรงเนี้ย เดี๋ยวนี้ผมจะใช้เป็นลวดมัดนะครับนี่ลวดมัดเอานะครับใช้ลวดขนาดเบอร์นี้นะครับนี่เบอร์ใหญ่มานิดนึงนะครับแล้วก็ตัด แล้วก็มัดเอา นะครับนี่ตัดมัดเอาได้เลยนะครับผมตัดแล้วก็มัดเป็น2ทบนะครับนี่มัดเป็น2ทบ ทีนี้ ถามว่าโซ่เนี่ยใช้ลวดมัดเนี่ยมันจะอยู่ไหมนะครับก็อยู่ทนแน่นอนนะครับอันนี้เป็นโซ่ต้นแบบนะครับโซ่ต้นแบบที่ผมใช้มา ตั้งแต่เริ่มทำเนี่ยอันนี้ผมใช้มาประมาณ 5-6 ปีแล้วนะครับก็คือเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนนะครับใช้เองนะครับของเส้นนี้นะครับ ทุกวันนี้มันก็ยังโซ่มันก็ยังดีอยู่นะครับดูสิครับนี่ มันก็ยังไม่หลุดนะครับสภาพยังดีอยู่ เพื่อนๆก็ถ้าไม่มีตู้เชื่อมเนี่ยสามารถใช้ ลวดมัดเอาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะ มาดูวิธีการมัดนะครับวิธีการมัดเนี่ยเราก็ไม่ได้มัดให้มัน ติดเลยทีเดียวนะครับเราก็จะใช้ มัดให้มันหลวมๆนะครับนี่มัดให้มันหลวมนิดนึงให้มันมีระยะห้อยตัวนะครับฟรีๆนิดนึง นะครับวิธีที่ง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันมีระยะในการฟรีเนี่ยเราใช้ตัวนี้สวมเข้าไปก่อนนะครับ ใช้ตัวนี้สวมเข้าไป นะครับแล้วก็มัดนะครับ ใช้ตัวนี้สวมเข้าไปแล้วก็มัดมันจะทำให้พอมัดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีระยะฟรีนะครับ นี่อันนี้จะเป็นซี่ลวดมอเตอร์ไซค์นะครับ พอเวลาที่เรามัดเสร็จแล้วเราก็ดึงนี้ออกนะครับมันก็จะมีระยะฟรีนิดนึงนะครับมันก็ไม่ได้แน่นนะครับไม่ได้แน่น แล้วก็ไม่ได้หลวมนะครับมันจะมีระยะฟรีนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้งานจริงเนี่ยมันต้องแบบว่าห้อยตัวได้นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาชมวิธีการมัดกันนะครับอันนี้ วิธีการตัดโซ่ เดี๋ยวผมจะมาให้เพื่อนๆดูวิธีการตัดโซ่นะครับเนี่ยผมใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้แล้วก็ใช้ค้อนเคาะเอานะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้โซ่ ขาดตรงไหนแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับนี่ เอาวางไปแล้วก็สับนะครับสับ ใช้ค้อนเคาะแล้วก็สับมันก็จะดูดของมันเองนะครับ สำหรับวิธีการตัดโซ่นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับผมเอามาจากใบมีดของเครื่องตัดหญ้านะครับ ที่เราตัดที่เราไม่ใช้แล้วเราก็เอา ใบมีดของเครื่องตัดหญ้าเนี่ยเอามาทำเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดโซ่กันนะครับ วิธีการก็ เราก็นับไปนะครับ นับไป11ข้อนะครับ แล้วก็ตัดข้อที่12นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นี้ได้11ข้อแล้วนะครับ เราก็ตัดข้อที่12นะครับ เนี่ยมันจะมีรอยต่อที่เป็นรอยเชื่อมอยู่แล้วนะครับ รอยต่อรอยเชื่อม แล้วก็เอานะครับ ตรงนี้สับไปที่รอยเชื่อมเดิมนะครับ สับไปที่รอยเชื่อมเดิมแล้วเราก็ใช้ค้อนตอก นะครับ โอ้ นี่ครับแค่นี้มันก็ขาดแล้วนะครับ พอขาดแล้วเราก็ใช้ครีมในการบีบนะครับนี่ แล้วก็ใช้ครีมบีบ นะครับ ปึ๊บ นะครับออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้ว ส่วนตัวนี้เราก็บีบเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ บีบเข้าไปแล้วเราก็ตอกให้สนิทนะครับ ตอกเข้าไป รอยต่อตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะใช้ เชื่อมนะครับ เชื่อมให้มันติดกันนะครับ แล้วก็จะเชื่อมให้มันติดกัน พอเชื่อมเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะครับนี่ เราต้องเชื่อมด้วยนะครับถ้าเราไม่เชื่อมเนี่ยเดี๋ยวมันจะ ทำให้มันอ้าได้นะครับ เราก็เชื่อมติดกันมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการ ตัดโซ่แบบง่าย ๆนะครับ ใช้ค้อนตอกเอา ด้านปลายนะครับ ด้านปลายเนี่ยเราจะทำเป็นตะขอไว้นะครับนี่อันนี้ผมจะห่างจาก เส้นที่คั่นเนี่ยประมาณ7ข้อนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ7ข้อนะครับ7ข้อแล้วมัดข้อที่7นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำเป็นตะขอเกี่ยวนะครับ ตัวนี้เป็นตะขอเกี่ยว นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับนี่เป็นตะขอเกี่ยวเอาเวลาที่ใช้งานเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกันสองข้างนะครับ เกี่ยวกัน ทีนี้ฝั่งเนี้ย7นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ สุดท้ายเนี่ยเวลาที่เราได้ทั้งหมด 18 ขั้นแล้วนะครับ ขั้นที่ 18 เนี่ย สุดแล้วนะครับ แล้วก็ตัดนะครับ ตัดที่ข้อที่ 7 ข้อที่ 8 นะครับ แล้วเราก็ใส่ตะขอนะครับ ใส่ตะขอเหมือนเมื่อกี้นะครับ ใส่ตะขอก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยเหมือนฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ย เนี่ยมันเป็นโซ่ที่ผมทำไว้ขนาด 27 250 นะครับ 250 เนี่ยเราก็จะใช้อยู่ประมาณ 4-5 ข้อนะครับ ก็คือว่าโซ่มันจะ ขนาดมาตรฐานเนี่ยผมจะทำไว้ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็น275เนี่ยเราต้องเพิ่มโซ่ให้ยาวขึ้นนิดนึง นะครับตะขอก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ตะขอ แต่ว่าด้านปลายเนี่ยเราต้องเชื่อมนะครับเชื่อมติดไว้ถ้าไม่เชื่อมเนี่ยมันมีโอกาสอ้าได้นะครับ เชื่อมติด แล้วหลักก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับมัดกันนะครับมัดก็มัดง่ายๆนะครับเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ผมจะมัดนะครับ วิธีการมัดเนี่ยเราต้อง นับไป4นะครับ4ข้อนะครับ1 2 3 4มัดข้อที่4นะครับแล้วก็นับไป4ข้อนะครับแล้วก็มัดข้อที่4 1 2 3 4นะครับ เวลาที่เรามัดให้มันอยู่ในแนวเดียวกันนะครับนี่ให้มันอยู่ในแนวเดียวกัน ให้มันหันมาอยู่ในแนวเดียวกันนะครับเวลาที่เราประกอบเนี่ยมันจะได้ไม่บิดโซ่จะได้ไม่บิดนะครับ ผมก็จะใช้ลวดมัดเอานะครับ เมื่อก่อน เนี่ยผมจะเชื่อมนะครับทีนี้ รุ่นนี้นี่ผมจะมัดเอานะครับเพราะว่าเชื่อมเนี่ยมันทำให้ผมแสบตานะครับแสบตาเลยทีเดียว ผมก็จะมัดเอาแต่ว่าการมัดเนี่ย มันก็อยู่ทนเหมือนกันนะครับมันก็ไม่หลุดแน่นอนนะครับเพราะว่า ผมเคยใช้อันเก่าผมเนี่ยใช้มา5 ปีแล้วมันก็ยังไม่หลุดนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นซี่ลวดมอไซค์นะครับซี่ลวดมอไซค์แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะรองไว้อีกชั้นหนึ่ง เวลาที่เราดึงตัวนี้ออกเนี่ยมันก็จะ ไม่แน่นมากเกินไปแล้วก็ไม่หลวมเกินไปนะครับ สอดไว้นะครับ สอดไว้แบบนี้แล้วเราก็ใช้คีมดึง ปุ๊บแล้วเราก็เหยียบนะครับ แล้วก็ใช้คีมดึงให้แน่นนะครับ ปึ๊ด นะครับ แล้วเราก็ม้วนลงไป นี่ครับ แบบนี้เองนะครับง่ายๆ เราก็ตัดปลายนะครับปลายส่วนที่เกินออก ตัดปลายส่วนที่เกินนะครับ แล้วเราก็หักนะครับหักหลบ ไม่ให้ปลายมัน แหลมออกมานะครับ เก็บปลายให้ดี นะครับได้แบบนี้แล้วเราก็เอาดึงอันนี้ออกนะครับ เห็นไหมครับนี่แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับมันก็จะ ไม่รวมเกินไปแล้วก็ไม่แน่นเกินไปนะครับ ทำทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด18ขั้นนะครับ18ขั้นทำฝั่งนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับทำ2ฝั่งนะครับ อันนี้คือฝั่งทำทีละฝั่งก่อนนะครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำอีกฝั่งนะครับ หลังจากที่เราได้ทั้งหมด 18 ขั้นแล้วนะครับนี่เวลาที่เรามัดได้ทั้งหมด 18 ขั้นแล้ว เราก็จะใส่ โซ่อีกด้านหนึ่งนะครับนี่เราจะใส่โซ่ด้านนี้นะครับ โซ่ด้านนี้เราก็ทำตะขอด้านบนเหมือนกันนะครับนี่ตะขอ เกี่ยวไว้ลักษณะแบบนี้นะครับแต่เราก็ นับเข้าไป7ข้อนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับแล้วเราก็มัดที่ข้อที่7นะครับนี่มัดที่ข้อที่7นะครับนี่1 2 3 4 5 6 7มัดข้อที่7แต่ว่าเวลาที่เรามัดเนี่ยให้แนวนะครับให้แนวโซ่เนี่ยอยู่ในแนวเดียวกันนะครับอย่าให้โซ่มันบิดตัวนะครับถ้าโซ่มันบิดตัวเวลาที่เราใส่ล้อเนี่ยโซ่มันจะบิดนะครับให้มันอยู่ในแนวเดียวกันนะครับถ้าเรา หันไปทางไหนแล้วก็หันโซ่ไปทางนั้นนะครับให้อยู่ในแนวเดียวกัน นะครับเดี๋ยวเราก็จะมัดฝั่งนี้นะครับ อันนี้นี่ผมก็ใช้ยางในนะครับดึงรั้งไว้นะครับให้โซ่มันตึงๆนะครับ โซ่มันตึง นับไปข้อที่7นะครับ1 2 3 4 5 6 7แล้วเราก็มัดนะครับ นี่เรามัด ตรงนี้เลย อันนี้เราพยายามอย่าให้โซ่มันบิดตัวนะครับให้โซ่มันปล่อยอิสระ ก็มัดแบบนี้ให้ครบนะครับทั้งหมด18ขั้นนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับใช้นี้สอดเข้าไป แล้วก็ใช้เท้าเหยียบนะครับใช้เท้าเหยียบแล้วก็ดึง ให้ตึงๆปึ๊บนะครับ ดึงให้ตึงๆแล้วก็มัดนะครับ เสร็จแล้วปลายที่เหลือเราก็ตัดนะครับตัด ออกนะครับแล้วเราก็เก็บปลายให้ดี นะครับแล้วเราก็ดึงตัวนี้ออกนะครับเห็นไหมครับมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็นับไปอีก4ข้อนะครับ1 2 3 4นะครับ4ข้อนะครับ โซ่เนี่ยเราต้องให้มันอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ ถ้าเรามัดฝั่งไหนแล้วก็ให้มันมัดอยู่ฝั่งนั้นนะครับ1 2 3 4ให้มันอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ แล้วก็เอาโซ่มาใส่ นะครับ ถ้าเราไม่มีตู้เชื่อมเนี่ยเราใช้แบบนี้นะครับเราก็มัดเอา นะครับมัดเอาได้เลยเพราะว่า มัดเนี่ยมันก็อยู่นะครับอยู่ทนแน่นอน เวลาที่โซ่มันขาดนะครับเราก็สามารถมัดได้เหมือนกันนะครับแล้วก็แกะออกมามัดได้เหมือนกัน ครับ นะครับมันเป็นง่ายๆนะครับ แต่ว่ามันจะใช้เวลาทำนิดนึง มันทำไม่ยากนะครับแต่ว่าใช้เวลานิดนึง แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับขี้เกียจทำนะครับก็สามารถสั่งซื้อผมได้นะครับผมก็ ทำขายอยู่นะครับแต่ว่าโซ่มันจะ ราคาโซ่มัน ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับเพราะว่าผมซื้อมาเป็นโลนะครับก็โลละ100 กว่าบาทนะครับ เราก็จะ เอามาแบ่งนะครับแบ่งทำโซ่นะครับ ได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็มัดต่อ เข้าไปอีก 1 2 1 2 3 4นะครับ เนี่ยแล้วก็ให้โซ่มันอยู่ในแนวเดียวกัน ครับ ก็ทำหลักๆแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับที่เหลือเพื่อนๆก็ สามารถจะดัดแปลงนะครับดัดแปลง เอาเป็นแบบของเพื่อนๆเองก็ได้นะครับแต่ว่าหลักๆแล้วก็ ผมก็จะมีเทคนิคประมาณนี้นะครับ ดึง ดึงให้แน่นนะครับแล้วก็มัด แล้วก็ตัดปลายออกครับ เก็บสายให้ดี เก็บปลายให้ดีนะครับ ปลายตรงนี้มัน เวลาที่เราคล้องไปที่ล้อเนี่ยมันก็ไม่ได้เกะกะนะครับมันก็ไม่ได้ทิ่มไปที่ล้อนะครับ ได้ประมาณนี้ <coughs> เดี๋ยวเราก็จะมัดนะครับมัดให้ครบ18อันนะครับแล้วเราก็จะตัดนะครับ ตัดที่ตรงนี้นะครับนับไปประมาณสัก7ข้อก็ได้6ข้อก็ได้นะครับแล้วเราก็ตัดแล้วก็ใส่ตะขอ นะครับตัดแล้วก็ใส่ตะขอนะครับเอาตะขอตัวนี้มาใส่นะครับแค่นั้นก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้เราก็ได้ทำการมัดนะครับมัด ครบทั้งหมด18อันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการตัดนะครับตัดข้อ สุดท้ายนะครับอันนี้ฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจะเก็บไว้1ข้อนะครับด้านนี้เก็บไว้1ข้อด้านนี้เราจะเก็บไว้6ข้อนะครับแล้วเราก็จะใส่ตะขอที่ข้อที่6ข้อที่7นะครับตัวนี้นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้สับนะครับตัวนี้เดี๋ยวมาดูกัน ด้านนี้เราจะเก็บไว้1ข้อนะครับ ใช้เหลือแค่ข้อเดียวพอ นะครับฝั่งนี้เราก็จะ ใช้ตัวนี้สับนะครับ สับตรงรอยต่อมัน เสร็จแล้วก็บิดออกนะครับ ส่วนฝั่งนี้เราจะ เก็บไว้6ข้อนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ แล้วเราก็ตัดข้อที่7อันนี้นะครับตัดข้อที่7ตัวนี้เราจะเก็บไว้ทำตะขอนะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราต้องเชื่อมปิดนะครับเชื่อมปิดแผลมันให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลองเทสกันเลย นะครับอันนี้มันจะเกาะไว้สนับแบบนี้นะครับมันจะเกาะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเทสกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่โซ่นะครับ อันนี้จะเป็นล้อ275นะครับขนาด275หรือว่าถ้าเรา ยางเรา250ก็ใส่ได้นะครับ อันนี้ผมได้ทำเผื่อไว้แล้วนะครับสำหรับโซ่275นี่มันจะเป็นยางเบอร์ใหญ่นะครับ ฝั่งนี้มันจะมีตะขอสองข้างเนี่ยให้เราเอาไว้ที่หลังนะครับ เราเอาด้านนี้ใส่ก่อน ด้านที่มีตะขอด้านเดียวนะครับด้านนี้มีตะขอด้านเดียวนะครับแล้วก็ ฝั่งอีกฝั่งนึงมันจะไม่มีตะขอนะครับให้เราเอาฝั่งนี้เกาะไว้ลักษณะแบบนี้นะครับเกาะไว้ ตรงนี้นะครับเกาะไว้แล้วก็ เรียงโซ่นะครับเรียงโซ่ให้มันขนานนะครับให้มันขนานกัน แล้วก็ไล่ลงไป นะครับ จับโซ่ให้ตึง จับโซ่ให้ตึงนะครับ นะครับ แล้วก็ไล่ลงไปนะครับ มันก็จะลงร่องพอดีนะครับอันนี้ผมจะมีทั้งหมด18ขั้น18ขั้นลงร่องพอดีนะครับส่วนปลายตรงนี้ ให้เราไขว้นะครับเอาฝั่งนี้ ไปเกาะฝั่งนู้นนะครับ แล้วเอาฝั่งนู้นแล้วมาเกาะฝั่งนี้นะครับผมจะเอาอีกด้านนึงมาเกาะฝั่งนี้นะครับ นี่มาเกาะฝั่งนี้ เกาะฝั่งนี้แล้วก็เอาด้านนี้ไปเกาะอีกฝั่งนึง ด้านโน้นเราก็มาเกาะฝั่งนี้นะครับ นี่เกาะฝั่งนี้ นี่เกาะไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะไขว้กันอยู่นะครับ ประมาณนี้ นะครับไขว้กันอยู่ เนี่ยครับมันจะไขว้กันอยู่นะครับ ประมาณนี้เลย